สวัสดีวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนคุยเรื่อง รายจ่ายซึ่งผู้จ่ายพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ ตามประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สิบแปด กันค่ะ ในการประกอบธุรกิจของนิติบุคคลนั้น เงินได้ที่ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือกำไรสุทธิค่ะ ซึ่งคำนวณได้จากรายได้จากกิจการหรือเนื่องจากกิจการที่กระทำในรอบระยะเวลาบัญชี หักด้วยรายจ่ายตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในมาตรา หกสิบห้า ทวิ และมาตรา หกสิบห้า ตรี ดังนั้นใช่ว่ารายจ่ายทุกรายการที่นิติบุคคลชำระไปอะค่ะ จะนำมาคำนวณหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้ทุกกรณีนะคะ รายจ่ายบางประการอาจเป็นรายจ่ายที่ต้องห้ามตามประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ตรีก็เป็นได้ โดยเฉพาะในกรณีรายจ่ายซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ ตามประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ สิบแปด นั่นเองค่ะ ประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ทวิบัญญัติว่าการคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิในส่วนนี้ให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง รายการที่ระบุไว้ในมาตรา หกสิบห้า ตรี ไม่ให้ถือเป็นรายจ่าย และมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สิบแปด บัญญัติว่า รายการต่อไปนี้ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ วงเล็บ สิบแปด รายจ่ายซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ โดยปกติทั่วไปอะค่ะในการซื้อสินค้าหรือชำระค่าบริการนะคะ จะมีใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีเป็นหลักฐานว่ามีการชำระเงินให้แก่บุคคลใด มีการชำระราคาค่าสินค้าหรือค่าบริการให้แก่บุคคลดังกล่าวจริง แต่บางครั้งนะคะในการซื้อสินค้าหรือชำระค่าบริการร้านค้า โดยเฉพาะที่เป็นบุคคลธรรมดาค่ะอาจจะไม่มีใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีเช่นซื้ออาหารในตลาดสดหรือชำระค่าแท็กซี่รถบริการสาธารณะที่ส่วนใหญ่ผู้รับเงินจะออกใบแทนใบเสร็จรับเงิน มีรายการสินค้าหรือค่าบริการ ชื่อและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับเงินมาเป็นหลักฐานการรับชำระเงิน จะนำมาหักเป็นรายจ่ายตามประมวลรัษฎากรได้หรือไม่ ย่อมขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเป็นกรณีกรณีไปค่ะ เช่นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ทับสองห้าสองเก้า รายการที่ไม่มีใบเสร็จรับเงิน ไม่มีชื่อผู้รับเงิน มีแต่ใบสำคัญจ่ายของโจทก์ในชั้นพิจารณาคดี โจทก์มิได้มีพยานหลักฐานนำสืบว่าได้จ่ายเงินตามรายการดังกล่าวไปจริงแต่อย่างใด จะอ้างว่าเป็นจำนวนเล็กน้อยแล้วควรรับฟังเป็นความจริงหาชอบด้วยกฎหมายไม่ต่อมา มาดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ทับ สองห้าสองสี่ โจทก์เป็นบริษัทประกอบกิจการรับซื้อข้าวในประเทศส่งไปขายต่างประเทศค่ะ รายจ่ายค่าซื้อข้าวจากพ่อค้าเร่ตามใบเสร็จรับเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหก ฉบับ เป็นเงิน เจ็ดสิบสาม ล้านบาทเศษนั้น เมื่อโจทก์นำสืบฟังได้ว่าพ่อค้าเร่ขายข้าวมีอยู่จริง และโจทก์นำพยานจำนวนถึง สี่สิบห้า ปากมาเบิกความรับรองว่าเป็นผู้ลงลายมือชื่อในใบเสร็จรับเงิน ทั้งปรากฏว่าปริมาณข้าวที่มีอยู่ ที่บริษัทโจทก์ถูกต้อง ดังนี้โจทก์พิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้รับเงินตามใบเสร็จรับเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหก ฉบับ โจทก์จึงมีสิทธิ์นำจำนวนเงินตามใบเสร็จรับเงินดังกล่าวมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิได้ ต่อมามาดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่หนึ่งสองสองทับสองห้าหกสี่ โจทก์ประกอบกิจการให้บริการรับจ้างสำรวจจัดเก็บข้อมูลแผนที่ทุกประเภท มีความจำเป็นที่ต้องเช่ารถจากนายก เพื่อเข้าสำรวจจัดเก็บข้อมูลแผนที่ โจทก์ชำระค่าเช่าให้นายกเป็นเช็คระบุชื่อนายก และขีดข้อมประทับตาว่า Account Payee Only ขีดข้อความว่าหรือผู้ถือ การชำระเงินมีใบเสร็จรับเงินพร้อมหักภาษีณที่จ่ายนำส่งกรมสรรพากร จำเลยมีปัญหาว่า รายจ่ายค่าเช่ารถดังกล่าวเป็นรายจ่ายต้องห้ามหรือไม่ ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรได้วินิจฉัยไว้ว่า ประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ทวิและมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ สิบแปด มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลผู้จ่ายรายจ่ายต้องพิสูจน์ตัวตนของผู้รับเงินได้ หากพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับก็ต้องห้ามมิให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรขาดทุนสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามประมวลรัษฎากร ซึ่งทางนำสืบของโจทก์มีรายละเอียดข้อมูลที่เกี่ยวกับนายก เพียงสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายก และบิลเงินสดที่นายกทำขึ้น เพื่อทำเรื่องเบิกเงินจากโจทก์ที่ปรากฏแต่ชื่อและนามสกุลของนายกเท่านั้น นางอผู้รับมอบอำนาจโจทก์เบิกความตอบคำถามค้านทนายจำเลยว่า ในชั้นที่เจ้าหน้าที่สรรพากรให้นำตัวนายกมาชี้แจง โจทก์ไม่สามารถติดต่อนายกมาให้ถ้อยคำหรือชี้แจงได้ ซึ่งก็ได้ความจากนางสาวว เจ้าพนักงานตรวจสอบเช่นกันว่า โจทก์ไม่สามารถนำตัวนายกมาให้ถ้อยคำได้ และไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ของนายก เพื่อติดต่อด้วย ซึ่งมีข้อพิรุธที่โจทก์และนายก ติดต่อทำธุรกิจกันมาเป็นระยะเวลานาน มีมูลค่าหลายล้านบาท เฉพาะที่ปรากฏในชุดใบสำคัญจ่ายสำหรับการเช่ารถระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าห้าหนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สอง ห้าห้าหนึ่ง มีการเช่ารถยนต์พร้อมคนขับจำนวนมาก โดยคนขับรถต้องไปรับพนักงานของโจทก์ในสถานที่แตกต่างกัน เพื่อสำรวจข้อมูลทำแผนที่เช่น จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์เป็นต้น ซึ่งในการเช่ารถดังกล่าวตามปกติแล้ว ย่อมจะต้องมีหมายเลขโทรศัพท์ของนายก เพื่อติดต่อใช้รถในแต่ละครั้ง แต่โจทก์กลับไม่สามารถให้ข้อมูลติดต่อนายกได้ ประกอบกับไม่ปรากฏว่าโจทก์กับนายก มีการทำหลักฐานเอกสารการเช่ากันเป็นลายลักษณ์อักษร และไม่มีการระบุตัวทรัพย์สินที่ให้เช่า คงมีแต่ตารางการเช่ารถเท่านั้น ซึ่งเป็นการผิดปกติวิสัยของการทำธุรกิจให้เช่ารถจำนวนมากนอกจากนี้นางสาวถอกรรมการบริหารบริษัทโจทก์ยังเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นบริษัทอ ซึ่งบริษัทอ มีนางสาวน เป็นผู้ถือหุ้นและนางสาวนยังเป็นกรรมการบริหารและผู้ถือหุ้นบริษัทม ทำให้เห็นได้ว่าโจทก์กับบริษัทมมีความเกี่ยวข้องกันโดยบริษัทมจ่ายค่าเช่ารถให้แก่นายกสูงกว่าปกติและบริษัทมไม่สามารถนำตัวนายกมายืนยันว่ามีการรับเงินตามบิลเงินสดที่บริษัทมนำมาแสดงเป็นรายจ่ายต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ของจำเลยได้เช่นกัน เมื่อเจ้าหน้าที่ของจำเลยตรวจสอบปฏิบัติการสอบยันณภูมิลำเนาของนายก ก็ไม่สามารถเข้าตรวจได้เนื่องจากสถานประกอบการมีลักษณะเป็นบ้านพักอาศัยไม่มีลักษณะเป็นสถานประกอบการไม่มีผู้ใดพักอาศัยและไม่พบตัวนายก เจ้าหน้าที่ของจำเลยจึงทำหนังสือเชิญนายกให้มาพบแล้วถึงสองครั้งแต่นายกก็ไม่มาพบแม้โจทก์จะประกอบการจริงรายจ่ายที่เป็นค่าเช่ายานพาหนะคิดเป็นร้อยละ แปดจุดเจ็ดหนึ่ง ของรายได้เป็นค่าเช่าที่จ่ายให้แก่นายก สิบล้านห้าแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสอง บาทซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าผู้ให้เช่ารายอื่นและโจทก์ชำระเงินค่าเช่ารถยนต์ให้แก่นายก โดยสั่งจ่ายเช็คระบุชื่อนายกและขีดค่อมประทับตาว่า Account Payee Only ขีดค่าคำว่าผู้ถือออกและมีการเรียกเก็บเงินตามเช็คก็ตามแต่โจทก์ก็มีหน้าที่พิสูจน์ให้ได้ว่านายกเป็นผู้ให้เช่ารถและผู้รับเงินค่าเช่ารถที่แท้จริงทางนำสืบของโจทก์จึงไม่พอให้รับฟังได้ว่านายกเป็นผู้ให้เช่ารถที่แท้จริงเพราะหากนายกเป็นผู้ให้เช่ารถแล้วน่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับนายกมากกว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบพยานหลักฐานของโจทก์ก็มีน้ำหนักน้อยกว่าพยานหลักฐานของจำเลยข้อเท็จจริงจึงฟังได้ว่า รายจ่ายค่าเช่ารถเป็นรายจ่ายต้องห้ามตามประมวลรัษฎากรมาตรา หกสิบห้า ตีวงเล็บ สิบแปด ดังนั้น รายจ่ายใดเป็นรายจ่ายซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ อันจะเป็นรายจ่ายต้องห้ามตามมาตรา หกสิบห้า ตีวงเล็บ สิบแปด หรือไม่ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เสียภาษีในการพิสูจน์ถึงพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆให้ได้ว่า เป็นรายจ่ายให้แก่บุคคลนั้นจริง หากพิสูจน์ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามตามประมวลรัษฎากร ไม่อาจนำมาคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลได้